ทุกคนเบื่อไหมเวลาดู YouTube แล้วมีโฆษณามากวนใจ ถ้าเบื่อผมแนะนำนี่เลย YouTube Premium จะทำให้ทุกคนไม่ต้องพบเจอกับโฆษณาอีกต่อไป กับราคาเพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น จากราคาเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว และนอกจากนี้ยังมีบริการ Netflix Disney Plus และแอปอื่นๆอีกมากมาย ไปติดต่อกันได้ที่ พี บี Easy Shop หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbosswtf กับเกม FIFA 23 ครับ และวันนี้นะครับผมเข้าสู่ part สุดท้ายของ Nottingham Forest ครับ แน่นอนว่า part นี้ถ้าเป็นไปตามแผนเราก็หวังว่าเราจะได้เข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมและเราจะได้เล่นนัดชิง สอง เกมก็คือเกมนี้นะครับผมและก็อีกหนึ่งเกมเป็นเกมกับทางด้านของสเปอร์นะครับผมในวันที่ สิบเอ็ด นะครับผมเดือนนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะสามารถได้แชมป์ เอฟ เอ คัพได้หรือเปล่า แต่ว่าก่อนที่จะได้แชมป์ เอฟ เอ คัพเราก็ต้องไปลุ้นก่อนว่าเราจะผ่านบาร์เซโลนาไปเล่นในเกมนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้หรือเปล่านะครับ ส่วนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมเลิกหวังแล้วนะครับ เพราะว่าตอนแรกอะคะแนนสูสีมาก แต่ตอนนี้มันไม่สูสีเลยครับทุกคน คือมันห่างกันเยอะเกินนะครับ ราวๆแปดแต้มกับอันดับหนึ่งของตารางซึ่งยากแล้ว แต่ว่า สอง สาม สี่ ยังใกล้เคียงกันอยู่ ก็ต้องประคองครับทุกคน อย่าพยายามแพ้เสมอ พอได้ แต่ว่าอย่าแพ้ละกัน ส่วนอันดับที่หนึ่งของยากแล้วครับ มากสุดก็ได้เป็นแค่อันดับที่สองนะของนอตติงแฮมฟอเรสต์ในฤดูกาลนี้ เกมนี้ครับทุกคนในบ้านของเรากับการเจอเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาทุกคนก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างหนักครับ นัดแรกเราเฉือนมาก็จริง แต่ว่าเป็นการเฉือนที่สะบักสะบอมมาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเกมนี้เราจะต้องดูแผนการเล่นใหม่ครับ แล้วก็ดูซิว่าเราจะทำยังไงเพื่อที่จะปกป้องแผนเกมรับให้ดีขึ้นครับทุกคนอะไรครับผมเกมแรกมาแบบเดือดๆครับ จะได้เข้ารอบชิงหรือไม่อยู่ที่เกมนี้ครับทุกคนกับ Nottingham Forest วันนี้มีการเปลี่ยนแผนการเล่นนะทางด้านของ Nottingham Forest ครับทุกคน จะมาในระบบกลางสามครับทุกคน แต่ว่ายังเป็นหลังสามเหมือนเดิมนะ จะมาจัดการกับบาร์เซโลนาได้หรือเปล่า เพราะว่าในเกมแรกครับ ถ้าทุกคนจำได้กับบาร์เซโลนาค่อนข้างที่จะเดือดดาลเพราะบาร์เซโลนาเจาะตรงกลางและได้สองประตูจากการเจาะตรงกลางทุกคน วันนี้อย่างที่เห็นไปครับแม็กลิสเตอร์ อัมราบัต แล้วก็แม็กอลิสเตอร์กับซาบิเซอร์จะยืนคู่กันเป็น box to box ครับ แล้วก็อัมราบัตเป็นตัวตัดให้นะ เจอกับบาร์เซโลนาในชุดที่เดือดถือว่าเป็นเกมรุกที่เดือดดาลมากครับ โดยมีเลวานอยู่หน้าเป้าที่อันตรายมากครับทุกคน ผมรู้สึกว่าเราจะมีโทษใบเหลืองสี่คนนะ ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นใครบ้างครับ ถ้าเกิดมีใบเหลืองวันนี้เข้ารอบชิงโอกาสจะไม่ได้ลงสูงมากครับสำหรับนักเตะหนึ่งคนในสี่คนนี้ทุกคน คือวันนี้เนี่ยทำให้ได้ก็คือต้องชนะให้ได้ครับ แล้วก็ต้องพยายามอย่าโดนใบเหลืองสักคนนะ เดี๋ยวมาดูครับวันนี้จะเดือดดาลแค่ไหนกับเฟรงกี้เดยองครับ และเกมจะเริ่มครับ และเนี่ยฟอเรสเจ้าบ้าน วันนี้นำมาก่อน สี่สาม ทุกคนหนึ่งลูกครับถ้าจบ ศูนย์ศูนย์ ก็เข้ารอบแล้วครับ แล้วสาดยาวมาครับแต่เซเกนโอ้โหเจาะทางเนียบแอรอนตัวเล็กแต่ว่ากระโดดสูงมากแล้วออมมาจังหวะนี้สวยๆเดยามี่โดนบังอยู่แล้วยิงไม่ได้วนกลับมาแล้วกดที่สปิเซอร์โอ้โหแต่เซเกนแล้วมาสวยๆเปิดเข้าด้านในแล้วต่อไปหลุดมาแล้วซาบิเซอร์กดเสาแรกโอ้โห ทิมมาอัมราบัตฝากออกมาแล้วอุ้ยอย่างนี้ไม่สวยครับเดมเบเล่ ดึงจังหวะรอเพื่อนเติมแล้วแทงเข้ามาตรงกลางแล้วโอ้โหลูกนี้มันเหลือกินจริงๆโอ้โหมันเวอร์มากครับการแทงลูกนี้ของเดเบเล่แล้วก็การหันหลังยิงของเลวานดอฟสกี้ครับคือระดับ world class จัดดูฮะ โอ้โหดูครับ อะไรกันครับหน้า สอดไปอยู่ด้านหลังแบบ เป็นเงาเลยทุกคนแล้วตวัดยิงอย่างคมลูกนี้เหมือนยิงแป๊กเลยนะ แต่ว่าความแป๊กนี่แหละทำให้มันเข้าได้ทุกคน และเราบุกตั้งนานยี่สิบนาทีไม่ได้มันบุกมาทีเดียวแล้วเป็นเรื่องนะทุกคนโอ้โห เป็นกองหลังที่มีความเร็ว เอา แล้วเข้ามาสวยครับจะได้สวนกลับมา ชีอัมราบัตและอัมราบัตขึ้นไปแล้วตรงนี้รอเติมช่องไหนดีส่งมาแล้วปาดต่ออเดยามี่อาแล้วหลุดเข้ามาอเดยามี่กดซ้ายแล้วเรียบร้อยเลยโอ้โหพลาดเหมือนกันบาร์เซโลนาสกอร์กลับมานำหนึ่งลูกเหมือนเดิม ฮู้ โอ้โหเป็นการช่วงชิงจังหวะที่เรียกว่าใครพลาดก็คือโดนครับเกมนี้โอ้ดูครับคาริมอาเดยามี่ครับ วันนี้เนี่ยคือ โรเรนโซเนี่ยผู้จัดการทีมของเราเลือกใช้เขาเลยครับปกติไม่ค่อยได้ลงตัวจริงนะ แต่ในเมื่อต้องการเล่นหน้าคู่แล้วก็แน่นอนครับลงมาคู่กันเลยแล้วกันนะครับ วันนี้คนที่โดนพักไปก็เนี่ยเฟอร์เรร่า แล้วก็มาคันเอ็ดเวิร์ดไม่อยู่นะทุกคนเอดี้ช้าไปแล้วโอ้โหอัมราบัตโอ้โหแตะเอาอยู่เลยมาริสเตอร์ฝากมาแล้วสวนกลับจังหวะนี้อเดยามี่ส่งอ้อมแต่ ยังเป็นคริสเตนเซ่นที่รองอยู่ด้านหลังได้สวยมากวนกลับมาแล้วช่องนี้สวยๆเปิดเข้าด้านในฝากต่อแล้วจังหวะนี้จะปัดยิงไปยังติดบล็อกคุนเด แล้วเปลี่ยนมาเป็นลูกาดีนไหมครับทุกคนเท้าซ้ายฉมังฉมังลูกาดีนเปิดครอสเข้ามาเสาแรกตรงนี้เตอร์เซโถมมงแต่บอลปิ้นออกไปนู่นโอ้โหแล้วได้ลุ้นกันทั้งซ้ายทั้งขวาเลย และจะเปลี่ยนแม็กซ์แอรอนออกครับเอาเป็นแมตตี้แคทโอ้โหมีความ น่าจะประสบการณ์เยอะกว่าครับแล้วก็มีความหนักแน่นในการเล่นเกมรับมากกว่าครับ เอาความชัวร์แล้วครับพูดง่ายๆครึ่งหลังเตอร์เซข้ามฟากมาแล้วไม่สวยเท่าไหร่ อ่าแล้วบาร์เซโลนาตัดกลางสนามได้อีกแล้วแล้วจังหวะนี้หลุดมาตรงกลางเคาะกันแต่แม็กอลิสเตอร์ยังช่วยได้แล้ว นิ่มๆครับมาติแคทชิปเข้ามาจังหวะนี้จับได้แล้วออกขวาไปแล้วต่อให้ซาบิเซอร์คล้องเข้ามาด้านในแล้วรอเติมหลุดมาสวยอเดยามี่เท้าขวากดได้เรียบเรียบร้อยโอ้โหบาร์เซโลนา โดนนำห่างสกอร์รวม หกสอง ไปแล้วเลยครับ โอ้ต้องชมครับ คืออาเดยามี่วันนี้คมมากครับทั้งซ้ายทั้งขวาเอาเรื่องจริงอะโอ้โหแล้วดูแซเกนก็ถือว่าเป็นคนที่ปิดมุมได้ดีมากๆแต่ว่าลูกยิงของเขานี่ก็ยอดเยี่ยมจัดๆแล้วยิงปุ๊บออกปั๊บเป็นมาคัสเอ็ดเวิร์ดลงมาเช่นเดียวกับอัมราบัตโดนถอดครับเป็นซูมาเร่ลงมาครับต้องการพลังแต่ว่าแดนกลางมากขึ้นเลยครับ ต้องเสียบอลยากๆเข้าไว้ให้บาร์เซโลนาไม่ได้ครองบอลครับทุกคน เนี่ยไม่เอาเลยครับ แล้วคือหลังด้วยครับโอ้โหเนี่ยเอาเขี้ยวเลยครับเอาผลการแข่งขันแล้วครับสองสองก็ถือว่าโอเค เตอร์เซออกมาขวา แล้วปาติแคสเปิดเข้าด้านในซาบิเซอร์ซาบิเซอร์โอ้ยโดนเสียบแล้วฟาวแล้ว เปดี้เสียบขนาดนี้ยังไม่โดนใบเหลืองอ่ะคิดดูดิ แล้วมาติแคสเปิดจอดมาจังหวะนี้มงเช็ดเช็ดได้ไหมยังได้อยู่และซาบิเซอร์เกี่ยวเก็บคืนหลังไปเลยครับไม่เอาแล้วเลยครับผมนอตติงแฮมฟอเรสต์คืนและก็เรียบร้อยครับโอชิงชนะเลิศครั้งแรกครับ ในประวัติศาสตร์ทีมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกของนอตติงแฮมฟอเรสต์เลยครับผม เข้าชิงจนได้ครับจะไปเจอกับใครเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยฮะ ถึงแม้จะไม่ชนะในบ้านแต่ว่าได้สกอร์มาตั้งแต่นัดแรกทุกคนก็สุดท้ายเราเข้าชิงจนได้โอ้เป็นทีม ที่เรียกว่าสู้ชีวิตมากครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ชุดนี้ และอีกคู่หนึ่งกลายเป็นเชลซีครับทุกคนเอ้าชนะและเราไปชิงกับเชลซีครับทุกคนโอ้โห สนุกสนานบันเทิงเริงรมแหละเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าถ้าเราไปชิงกับเชลซีเรามีภาษีเยอะหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวดูตารางการแข่งขันก่อนว่าก่อนหน้านี้เจอเชลซีเป็นยังไงบ้างครับทุกคนก่อนหน้านี้เจอกับเชลซีนัดที่สองครับนัดที่สองเราเป็นยังไงนะ สามศูนย์โอ้โหฟอร์มดีและนัดแรกอะ นัดแรกกับเชลซีเป็นไงเอ่ยขอดูก่อนย้อนกลับไป สามสี่ โอ้โห คือในลีกเราชนะมาเลยสองเกมครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอ้โหเกมนี้ถามว่ามีภาษีดีกว่าไหมมีภาษีดีกว่าแต่ว่าคงไม่ประมาทแน่นอนทุกคน <laughs> และแน่นอนครับใน part นี้ลุยกันต่อครับอย่างที่บอกไปหลังจากที่เราผ่านรอบรองยูฟ่าไปแล้วแน่นอนว่าเราลุยกันต่อกับรอบชิง เอฟ เอ ครับทุกคนและในคลิปนี้ไม่น่าจะมีใครโดนแบนนะทุกคนเราไปจัดเต็มเจอกับสเปอร์กันครับทุกคนวันนี้บอกเลยว่านักเตะของเราอาจจะยังไม่ฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาดูครับเราจะคัดสรรอย่างไรลงในเกมนัดชิงกับสเปอร์ครับก็มีสิทธิ์ได้รับแชมป์ เอฟ เอ คัพด้วยนะกับการเจอสเปอร์ก็ถือว่าเป็นงานที่เอาจริงๆก็ไม่ได้หนักหน่วงมากแต่ก็ไม่ได้ถือว่าเบาหวิวนะผมว่ายังพอไหวเลยทุกคนแองเคลดิมาเรียวันนี้ผมว่าให้โอกาสลงตัวจริงได้นะทุกคนผมว่าให้โอกาสลงตัวจริงได้นะและก็แน่นอนครับวันนี้ลูคัสดีนไม่ฟิตครับเป็นแม็กแอรอนลงทางซ้ายแมตตี้แคททางขวาและก็สามเซนเตอร์ไม่ฟิตเลยสักคนเหลือจะเชื่อนะซีมาคานมาต้องมาเลยครับซีมาคานแล้วก็ตรงกลางแม็กอลิสเตอร์กับอัมราบัตครับวันนี้ใช้เป็นซาบิเซอร์แล้วกันผมว่าคู่นี้ช่วงนี้มันค่อนข้างเฟี้ยวฟ้าวนะและเกม เอฟ เอ ครับวันนี้ครับทุกคนนัดชิงชนะเลิศกับสเปอร์ครับ คือตอนแรกอะลุ้นเหมือนกันว่าเฮ้ยน่าจะได้ชิงกับเบิร์นลี่น่าจะได้แบบชิลๆไปแต่ว่าสุดท้ายไม่ชิลครับทุกคนเจอกับสเปอร์ก็ถือว่าดูเดือดอยู่และยังเป็นยุคของคอนเต้ด้วยนะ ถ้าดูแล้วเนี่ยนอตติงแฮมฟอเรสต์กับสเปอร์นี่ก็มาในสายที่ไม่ได้ยากเท่าไหร่ แล้วก็มาเจอกันในรอบชิงครับทุกคน ซอนฮึงมินครับยิงสองประตูในเกมกับเบิร์นลี่ที่ผ่านมา อย่ามาแผงฤทธิ์นัดกูแล้วกันขอร้อง <laughs> ดูมันยิ้มดูมันยิ้ม <laughs> สเปอร์ครับทุกคนมาสิบเอ็ดตัวจริงครับรายชื่อผู้เล่นดังนี้ครับฮูโกโยริสอเบโซโรยาเบนเดวีสครับคริสเตียนโรเมโรทางกังก้าครับแล้วก็เซเซนยงระบบหลังสามเหมือนกันนะเรียกว่าแผนเดียวกันเลยครับทุกคนเบนทานคูคู่กับโรเซลโซครับด้านหน้ามีทางด้านของไซบารีครับแฮร์รี่เคนแล้วก็ซอนฮึงมินครับ และเกมจะเริ่มแบบเร็วจีครับอ่าเริ่มต้นที่สเปอร์ก่อนเลยครับ ดีมาเรียจังหวะนี้หยอดให้อ้อมไปแล้วถึงเปล่าแล้วทำได้ดีวนกลับมาตรงกลางโอ้โหถือว่าข้ามมาได้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ไปต่อครับแล้วดิมาเรียจังหวะนี้ดิมาเรียขืนแล้วดิมาเรียเข้าซ้ายข้างถนัดแล้วเปิดเข้ามาจังหวะนี้มงไม่ถึงแล้วจังหวะนี้วนกลับเข้ามาตรงกลางสวยๆที่โลเซลโซฝากต่อมาที่ตรงนี้แล้วโดนเก็บอยู่ครับ มาที่เอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดติดติดเครื่องไปไม่ได้แล้วปาติแคสส่งมาด้านหน้าสวยๆเลยหักย้อนกลับมาแล้วจังหวะนี้กดใส่เดียวติดเซฟขาของเบนเดวี่หรือเปล่าครับน่าโอ้โห ซาบิเซอร์ล็อกหนีไม่ได้ตรงกลางเหลืออยู่แล้วอืม ไปเร็วไม่ได้ครับซาบิเซอร์ออกด้านข้างไปสมาติแคสเติมมาสวยๆจังหวะนี้อ้อมมามาติแคสเปิดหยอดเข้ามาแล้วพุ่งๆมามงแล้วจังหวะนี้บอลตกพื้นแล้วโอ้โห ยังไม่ได้จบเลยครับเหลือเชื่อมากของนอตติงแฮมฟอเรสต์และสวนกลับมาที่แฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนช้าไปแล้วซิมาคารปั๊มแต่แฮร์รี่เคนความแข็งแกร่งหูตีบวกมาหรือเปล่า แล้วดูครับเจอจิ้มแล้วโอ้โห แม็กแอรอนเดือดเกิน ซิมาคารครับออกไป แทงเข้ามาตรงกลางแล้วพลิกได้แม็กลิสเตอร์พลิกแล้วช่องนี้สวยมากหลุดมาเท้าซ้ายกดแล้วเรียบร้อยเลยโอ้โห เจอ ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะ นอตติงแฮมฟอเรสต์อย่าง แม็กอลิสเตอร์ครับพลิกสวยมากแล้วแทงมาแบบระดับโลกเลยลูกนี้ฮะ ใส่พานให้กับ โจนาธานเดวิดยิงแบบชิวๆเลยครับดูฮะ แล้วรออยู่แล้วโจนาธานเดวิดถึงแม้มุมจะไม่ได้เปิดมากแต่ว่าเท้าซ้ายทรงพลังจัด และโดนไปแล้วครับกอนเต้ โอ้หนึ่งศูนย์ไปเลยครับคือบุกอยู่ตั้งแต่นาทีแรกจนถึงสี่สิบนาทีแล้วทุกคนมันต้องได้เลยฮะ บุกเอาเรื่องจริงๆแทงเข้าไปด้านในเอาแล้วพูดปุ๊บแม่โดนแซวแล้วเสียบอลไปเลย ซอนหนึ่งมินหลุดขึ้นมาแล้วเจอเสียบโอ้โหเอา โอ้โหจานเกินไปหรือเปล่า โอ้ลูกนี้ถือว่าแรงมากครับ โอ้โหโดนบอลแล้วเสียบข้างๆด้วยครับโอ้โหโมโหกันเป็นยกใหญ่เกินไปครับกรรมการ แล้วอยู่ดีเสียสิบคนเฉยเลยครับโอ้โหบ้าบอจัดจัด มันทุเรศไปไหมลูกใบแดงเมื่อกี้โอ้โหแล้วดิมาเรียต้องเป็นคนที่โดนถอดเลยครับ เป็นลูกาดีนลงมายืนเซนเตอร์ตัวซ้ายครับโอ้จำเป็นนะเพราะไม่มีสำรองเป็นเซนเตอร์เหลืออยู่แล้วครับทุกคนโอ้โหแล้วดูครับสิบคนเฉยเลย แล้วคนมากกว่าล้ำหน้าหรือเปล่าจังหวะนี้โอ้โหจานไม่ล้ำด้วยเลย เฮ้ย อะไรวะเนี่ยกรรมการโอ้โห เมื่อกี้ตอนก็น่าจะล้ำหรือเปล่าดูจังหวะนี้ เนี่ยโอ้โห เดี๋ยวต้องมี วี อาร์ ส่วนตัวทุกคน มี วี อาร์ ส่วนตัวครับ แล้วชิงจังหวะจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยเลย นี่ครับดูจากลายนี้ เฮ้ยผมว่ามันเหลื่อมนิดนึงนะเอาจริงๆอ่ะ เนี่ยทุกคน วี อาร์ ให้ดูแบบเต็มๆนะ ถ้าดูจากมุมนี้ไม่ล้ำนะโอ้โหนิดเดียวแต่ว่าเป็นการช่วงชิงจังหวะที่โคตร บ้าบอของสเปอร์มากครับแล้วโอ้โหโดนตีเสมอในตอนที่เหลือคนน้อยกว่าด้วยครับบันเทิงแล้วครับ แล้วโดนปั๊มไปครับจังหวะนี้ขึ้นมาได้สวยๆแล้ว เติมบนเติมล่างมาไม่พักแล้วเป็นโซนโรยาว วนกลับมาแล้วตรงกลางเข้าได้ไหมไม่ได้ลูกาดีนแล้วสวนกลับไปที่โจทาเดวิดครับโจทาเดวิดด้านหน้ามีเอ็ดเวิร์ดรออยู่และเอ็ดเวิร์ดไปแล้ว จังหวะนี้โจทาเดวิดแล้วโอ้โห ไม่มีใครเข้าแล้วดูความยอดเยี่ยมของโจนาธานเดวิดเลยฮะ ซัดเองซัดเลยครับ คือสเปอร์ไปถอยกันหมดเลยครับเป็นเดอะถอยครับเหมือนวิกตอร์ลินเดเลิฟ <laughs> ดูครับถอยกันหมดแล้ว โอ้ความคมของ โอ้ ยิงโคตรดีเลย เหลือเชื่อมากลูกนี้ มาในจังหวะที่โคตรเวอร์เลยฮะ และเปลี่ยนตัวเพิ่มครับเอาแม็กซ์แอรอนออกเป็นซูมาเร่ลงมามาคัสเอ็ดเวิร์ดออกเป็นอาเดยามี่ครับอ่าต้องการกองหน้าแบบตัวยิงสองครับและก็เอาซูมาเร่ลงมาเติมความ เรียกว่าดุดันให้กับแผงหลังครับ เพราะว่าแม็กซ์แอรอนนี่ก็ไม่ได้เล่นเกมรับดีมากนะส่งลูกาดีนออกไปเล่นเป็นแบ็คเหมือนเดิมครับทุกคน แม็กลิสเตอร์ช้าไปแล้วบันเทิงจังหวะนี้หลุดขึ้นมาเซเซยงเซเซยงเจอชนแล้วโอ้โห อยู่เหมือนกันย้อนเล็กน้อยยังได้อยู่ครับแล้วช่องนี้เติมมาแล้วแล้วสปิเซอร์สปิเซอร์ไปเองสปิเซอร์จิ้มเข้ามาแล้วจังหวะนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหแล้วโอ้โห หลายโอ้โหเหลือเกิน ฮู้ กลายเป็นดีเฉยเลยเลยครับ ยอดเยี่ยมครับลูกนี้ของนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วคือสิบคนครองบอลเหนือสิบเอ็ดคนเฉยเลยครับ โอ้น่าจะการันตีแชมป์ เอฟ เอ ครับครับโอ้ mentality ทีมดีมากครับคนน้อยกว่าแต่คือครองบอลเหนือกว่าเยอะอ้าวแล้วเสียบอลอีกแล้ว ดูครับต้องชมกองกลางของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะชุดนี้ถือว่าดีมากครับแล้วซีมาคารเปิดเข้ามาด้านใน มาติแคสเปิดเข้าไปแล้วมงเอาผิดเหลี่ยมไปเยอะเลย แล้วสเปอร์ขึ้นมาจังหวะนี้สวยๆเลยแล้วต้องเสียบเสียบสไลด์ซอนหนึ่งบินทันไหมแล้วโอ้โหซานเชส อ่าตัวกว้างๆแล้วปะทะมงเคลียร์ลูกนี้เรียบร้อยแชมป์เอฟ เอ ครับปีนี้เป็นของนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ ทำได้สำเร็จครับถึงแม้คนน้อยกว่าครับและ รับแชมป์จนได้ครับอู้ต้องชมจริงๆต้องชมสองกองกลางนะ คือด้านของแม็กลิสเตอร์แล้วก็ซาบิเซอร์คือขับเคลื่อนเกมโคตรโหดครับทุกคนและเสียบอลยากมากนะ กลายเป็นว่า โอ้ทำให้ทีมมีสมดุลที่ดีถึงแม้คนเหลือน้อยกว่าครับ และแชมป์ไม่ไปครับแน่ๆแล้วโอ้โหรับแชมป์ไปอีกหนึ่งปีทุกคน นี่ครับทางด้านของนิยากาเต้วันนี้สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมและมิเลนโควิดพี่แกโดนใบแดงไงโอ้โหถือว่าเป็นโชคร้ายนะการเข้าไม่ได้หนักเท่าไหร่ครับ ต้องมาโดนใบแดงไปครับก็ต้องยอมรับเลยครับผมทุกคนว่า เล่นดีกว่านะสเปอร์นี่ก็มีโอกาสสวนกลับมาแต่ว่า ก็ยังไม่ได้ดีเท่าไหร่ครับเกมรับของนอตติงแฮมฟอเรสต์ถือว่าช่วยกันดีมากแล้วก็สุดท้ายก็สิบคนชนะไปได้เลยครับ จริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหต้องให้เครดิตซาบิเซอร์กับแม็กลิสเตอร์นะสองกองกลางนี่คือแบบสุดยอดจริงๆอะคือหลังจากที่ซาบิเซอร์พี่แกปรับตัวได้แล้วเนี่ยโอ้โหพี่แกเล่นโคตรดีทุกคนตัวหลักไม่พักเลยอะ โคตรโหดกระโดดถีบเลยครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูครับว่าใน เอฟ เอ ครับ นักเตะเรามีติด อ่าเขาเรียกว่าไงอะดาวซันโวหรือเปล่าอ๋อเป็นซอนนะอันดับที่สองเป็นซาอ๋อนักเตะเราไม่ค่อยติดครับโจทาเดวิดอันดับที่หกนู่นเลยโอเคถือว่า เข้าใจอะทุกคนเราไม่ได้เน้นด้วยนะแต่จริงๆก็ไม่ได้เน้นจัดๆแหละแต่ว่าสุดท้ายได้แชมป์เฉยเลยครับทุกคน <laughs> โอ้งั้นผมอาจจะใช้ part นี้เป็น part สุดท้ายไม่ได้นะเพราะว่ามันยังมีสองรายการที่ได้ลุ้นครับทุกคนนั่นหมายความว่าเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อใน part สุดท้ายในสามเกมที่เหลือครับเพราะว่าสองเกมนี้ถ้าเราชนะคู่และแมนซิตี้สะดุดสักสองเกมที่เหลือเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเราแชมป์แบบอยู่เฉยๆแบบได้แชมป์เลยนะครับโหส้มหล่นจัดๆครับแล้วก็ถือว่ายังมีลุ้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นถ้วยใหญ่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นถ้วยใหญ่ของประเทศอังกฤษอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอ้โหเราจะข้ามแมตช์นี้ไปง่ายๆไม่ได้แล้วทุกคน part นี้คงไม่ใช่ part สุดท้ายอย่า part สุดท้ายคือ part หน้าแล้วกันขออภัยที่ยืดเยื้อแต่ว่าด้วยความที่มันต้องเล่นอีกสามเกมแล้วแหละเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องโฟกัสหนักๆแล้วก็เดี๋ยวมาต่อกันใน part ต่อไปกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ใน part สุดท้ายวันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน part สุดท้าย part หน้าทุกคนรับชมมีความสุขครับสนุกการเล่นเกมและเดี๋ยวกดไลค์ให้เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับแบบรวดเร็วบ๊ายบายครับ